สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาปลูกต้นมะละกอครับ ได้ต้นมะละกอมาใหม่นะครับ ก็มีด้วยกัน2สายพันธุ์ครับ มีแก้วกลางดงนะครับ มีแก้วกลางดงกับเตี้ยชุมแพนะครับ ต้นนี้จะเป็นเตี้ยชุมแพ นะครับลำต้นจะใหญ่นะครับ ลูกใหญ่มากเลย ต้นเตี้ยนะครับ สูงไม่เกิน1 เมตรครับพี่น้องครับเนี่ยออกลูกแล้วนะครับนั่นเนี่ยผมซื้อมาต้นละ10 บาทพี่น้องครับนะ อันนี้จะเป็นแก้วกลางดงครับ แก้วกลางดงก็จะเป็นพันธุ์ต้นเตี้ยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีหลายกิ่งก้านสาขานะครับ ประมาณสัก5-6กิ่งได้นะครับนะมันจะแตกกิ่งออกมาเลยนะครับนะ วันนี้ปลูกด้วยกัน2ชนิดนะครับ มีด้วยกัน5ต้นนะครับ ได้มาต้นละ10 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปลูกดูว่าต้องใช้เวลากี่วันนะครับ ประมาณกี่เดือนนะถึงจะมีลูกขึ้นมานะครับนะมาเริ่มเลยครับพี่น้องครับ ปลูกนะครับ เราใช้ โรยปุ๋ยชีวภาพนะครับลงก้นหลุมนะครับ แล้วก็กลบดินนิดนึงนะครับนะ อันนี้เป็นพันธุ์ เตี้ยชุมแพ นะครับ ต้นละ10 บาท ผมไปดูต้นมาแล้วนะครับนะ ต้นแม่พันธุ์ในต้นเตี้ยมากเลยนะครับนะพี่น้อง จะลองมาปลูกดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาจะใหญ่มากนะครับนะ เตี้ยชุมแพนะครับ ลูกเขาจะใหญ่มากเลย ลูกจะใหญ่ นะครับ ต้นก็จะเตี้ยมากเลยนะครับ เตี้ยแบบว่าสูงประมาณ1 เมตรนะครับ พี่น้องเนี่ย เตี้ยชุมแพ สังเกตนะครับ ต้นพันธุ์นะครับ แข็งแรงมากเลยครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย รากเยอะมากเลยครับ รากเยอะรากเต็มหมดเลยนะครับ มาดูครับว่า เราจะใช้เวลากี่เดือนนะครับ ในการปลูกนะครับ จากที่สอบถามแม่ค้าเขาประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนก็มีลูกมีผลออกมาแล้ว นะครับ สำหรับเตี้ยชุมแพนะครับ สายพันธุ์ที่สองนะครับ แก้วกลางดงนะครับ สังเกตนะครับง่ายๆ แก้วกลางดงนะครับ เขาจะมีกิ่งก้านสาขาครับพี่น้องดูครับเนี่ย มีกิ่งก้านสาขาออกมานะครับนะ รู้สึกว่าจากที่ผมดูต้นพันธุ์นะครับ ประมาณสัก5กิ่งได้เลยครับ มันจะแตกกิ่งออกมาเลยนะครับนะ ผลจะคล้ายๆกับ แขกดำ นะครับ ผลมะละกอเขาน่าจะยาวนะครับ ถ้าเป็นแก้วถ้าเป็นเตี้ยชุมแพนี้นะครับ ผลเขาจะเป็นลูกใหญ่นะครับ เหมือนกับมะละกอฮอลแลนด์ นะพี่น้องเรียบร้อย ในการปลูกไม่ยากนะครับนะ ขั้นตอนที่ในการดูแลรักษานี่ยากมากเลย จะทำยังไงให้เขาลูกดกนะครับ ถ้าใครปลูกมะละกอแล้วลูกไม่ดกนะครับ วันนี้ผมมีสูตรแนะนำให้นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ ให้ดูว่า สูตรในการทำให้มะละกอนะครับ จากที่เป็นต้นตัวผู้ ให้เป็นต้นตัวเมียนะทำยังไงบ้างนะครับนะพี่น้องเดี๋ยวว่าครับเนี่ย